It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long
สวัสดีค่ะ นักศึกษากศนที่รักทุกท่าน ดิฉันณัฐวรรณ สำราญรักษ์ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐานในระดับประถมศึกษา เกี่ยวกับเรื่องการทักทายนะคะ หรือที่เรียกกันว่า greeting นะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอ ที่เราพูดคุยกับชาวต่างชาตินะคะ เชิญชมคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ Good morning. Can I help you?
Good morning. I'm Ashlyn from Ireland.
I'm Natawan from Kalasin in Thailand. It's nice to meet you.
Nice to meet you too.
Do you want something?
Oh, I came to meet my friend Mary.
She inside.
Oh, thank you so much.
You're welcome.
Oh, thank you. Bye bye.
Bye bye. เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เราเรียนรู้จากคลิปวิดีโอมาแล้ว เรามีประโยคและคำศัพท์มากมาย เรามาทบทวนกันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คำศัพท์ที่ควรรู้
Good morning. Good morning.
สวัสดีตอนเช้า ใช้หลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน
Good afternoon. Good afternoon.
สวัสดีตอนบ่าย ใช้หลังเที่ยงวันถึงเวลา 18 นาฬิกา
Good evening. Good evening.
สวัสดีตอนเย็นหรือตอนค่ำ ใช้หลัง 18 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน จงเติมความหมายของคำศัพท์ต่อไปนี้
Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening.
หวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้และนำไปใช้ประโยชน์ แล้วพบกันใหม่นะคะ
When I see you again.